นะคะก็เป็นอีกสินค้าหนึ่งตัวเลยนะคะที่อยากจะ present สุดๆไปเลย อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
เพราะพุงหมาน้อยค่ะ
พุงหมาน้อยนะคะ เราจะเอาพุงหมาน้อยออกนะคะ เราจะกลายเป็น LS ค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะสำหรับไฟเบอรี่ตัวนี้เนาะทานเวลาไหนก็ได้นะคะ ใครที่ไม่ชอบทานผักก็ต้องทานตัวนี้เลย ตัวนี้จะมีหน้าที่นะคะในการดูแลระบบลำไส้ทั้งหมดเลยนะคะทำความสะอาดทุกระบบเลยนะคะ เรียกว่าเป็นตัวดีท็อกหรือถ้าพูดง่ายๆคือเป็นไฟเบอรี่นะคะ ช่วยในเรื่องของขจัดความสกปรกในลำไส้ เรียกว่าลำไส้เนี่ยมี สิ่งสกปรกเยอะมากไม่ว่าจะเกิดจากการกินนะคะ อากาศต่างๆ หรือสิ่งที่เราบริโภคลงไปนะคะทำให้สะสมอยู่ในลำไส้นะคะแล้วก็ก่อให้เกิดมะเร็งในที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดวิธีทานง่ายๆเลย shake นะคะ อยู่ในน้ำปริมาณแค่นี้เสร็จแล้วก็ใส่กับน้ำแข็งแล้วก็ทานได้เลย เป็นน้ำผลไม้7สีนะคะ เดี๋ยวให้น้องบี test ดู
เดี๋ยวลองชิมดู อ่า
รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องบีนะคะ ได้บอกพวกเรา เป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติอร่อยทานง่ายนะคะ ทานง่ายมากเลยเพราะว่าปกติ
นะคะ
พวกที่เป็นตัวลดพุงเนี่ย ทานยาก
ค่ะ
อันนี้คือทานง่ายเลย
ทานง่ายเนอะเขาบอกว่าอยากพุงยุบก็ต้องตัวนี้ อยากลำไส้สะอาดก็ต้องตัวนี้ อยากหน้าใสนะคะ สิวไม่มีนะคะแล้วก็ทำให้นะคะ หน้าเราเนี่ยดูผ่องใสเขาบอกว่าถ้าข้างในสะอาดนะคะ ดูจากไหนดูจากสิ่งที่เรามองเห็นจากใบหน้า แล้วก็จากสิ่งที่เผยผิวสดๆออกมานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่ามีคนเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะสาวๆหนุ่มๆชอบมากๆเลยนี่ค่ะ ใครที่ไม่ชอบทานผักผลไม้ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีมากๆนะคะ
ทานง่ายจริงค่ะ
อร่อยค่ะ เป็นเหมือนน้ำผลไม้เลยนะคะ ไว้สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่น้องบีได้เลยจ้า